สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับ อาร์ บี ไลป์ซิกไป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยเกมนี้เรอัลมาดริดก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากวินิซิอุสจูเนียร์ในนาทีที่ หกสิบห้า หลังจากนั้นผ่านมาเพียงแค่ สาม นาทีวิลลี่ออบานก็มาทำประตูตีเสมอให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่าก็ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ทำให้รวมผล สอง นัดก็เป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกไป สองต่อหนึ่ง เรอัลมาดริดก็ได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนผลอีกคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะโคเปนเฮเกนไป สามต่อหนึ่ง โดยเกมนี้แมนซิตี้ก็ได้ สาม ประตูจากมานูเอล อาคันจี ยูเรน อาวาเรส และเออร์ลิง ฮาแลนด์ยิงไปคนละหนึ่งประตู ส่วนทางฝั่งโคเปนเฮเกนก็ได้ประตูจากโมฮัมเหม็ด เอลยูนุซี ทำให้รวมผลสองนัดก็เป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะโคเปนเฮเกนไปขาดลอยเลยนะครับ หก ประตูต่อสอง แมนซิตี้ก็ได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่หนึ่ง สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเสมอกับอาตาลันตาไป หนึ่งต่อหนึ่ง ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่หนึ่ง ชันตงลู่เนิงไทซานเปิดบ้านแพ้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป หนึ่งต่อสอง และผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบหก มิดเดิลสโบรเอาชนะนอริชไป สามต่อหนึ่ง คาร์ดิฟเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ หนึ่งต่อศูนย์ วัตฟอร์ดเสมอกับสวอนซี หนึ่งต่อหนึ่ง และควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป สองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ แปดสิบเอ็ด คะแนน ที่สองเป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ เจ็ดสิบแปด คะแนน ที่สามเป็นลีดยูไนเต็ดมีอยู่ เจ็ดสิบหก คะแนน ที่สี่เป็นเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่ เจ็ดสิบ คะแนน ที่ห้าเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีอยู่ หกสิบ คะแนน และที่หกเป็นฮัลซิตี้ก็มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ ยี่สิบสอง เป็นสโต๊กซิตี้มี สามสิบแปด คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มี สามสิบแปด คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นโรเธอร์แฮมก็มีอยู่ สิบเก้า คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ